กราบสวัสดีมิตรรักแฟนชาว FreeFire ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย TONG Gamer วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมารีวิวเจ้าปืน vss กันนะครับ ก็ ไปรับชมกันได้เลยว่า มันโกง หรือแรงแค่ไหน สำหรับแพทนี้ จังหวะนี้ผมก็วิ่งหา ไก่อะครับน้องๆ คือไก่ แอบอยู่ไหนหมดไม่รู้อะครับน้องๆจังหวะนี้ ก็คืออยากยิงไก่อะครับ โอ้น้องๆดูดิวิ่งมาจากครึ่งแมปแล้วยังไม่เจอไก่เลยอะน้องๆ อยากยิงไก่อะครับ แล้วก็เราก็วิ่งตามไปเรื่อยๆครับ หน่อยตัดมาก็ กำลังจะวิ่งขึ้นพีคนะครับจังหวะนี้ แต่จังหวะนี้ผมต้องไปเก็บ airdrop แป๊บ ดูว่าจะมีของ เด็ดๆหรือเปล่า จังหวะนี้เราก็ วิ่งหาไก่นะครับ อยากยิงไก่อ่ะ น้องๆอ้าวน้องๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวแล้ว จังหวะนี้เรามาดูกัน ว่ามันโกงหรือเปล่าดูน้องๆดอกละ23นะครับดอกละ23นะครับน้องๆดาวครับดาว ดาวครับจังหวะนี้ดาวหนึ่งครับ ดาวนี้เอ้ยไม่ใช่ดาวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันมีตัวครับน้องๆดอกละ21ครับดอกละ21แตกครับแตกหนึ่งครับน้องๆจังหวะนี้ มาดูกันว่ามันโกงแค่ไหน มาดูกันมาดูกัน เจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บทุกดอกครับจังหวะนี้ มาครับมาครับ มาครับ จังหวะนี้ต้องเจาะแตกอีกหนึ่งครับ แตกอีกหนึ่งเหลืออีกคนนึงครับ เหลืออีกคนนึง ต้องเจาะ เจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะครับ เจ็บนะครับ ดูความโกงดูความโกงของมันครับ ผมว่ามันเป็นปืนที่โกงนะดอกละ21อะครับน้องๆดูดิ โอ้โดน last shot อะครับจังหวะนี้ โดนน้องๆ last shot อะครับ โอ้ เก็บหมดเตี้ยน้องๆ จังหวะนี้ วงเริ่มบีบแล้วเดี๋ยวผมต้องวิ่งเข้าวงก่อนนะครับจังหวะนี้ อ้าวข้างหน้ามีตัวครับน้องๆข้างหน้ามีตัว หน้ามีตัว เพื่อนๆดูดิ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 เจ็บนะเจ็บนะ ดูดิ ดูดิ แต่คือปืนเนี้ยมันคือมันจะยิงช้าหน่อยมันจะยิงออกแบบ ออก ช้าคือมันจะเล่นเป็นปืนชาร์จไม่ค่อยได้อะคือมันจะต้องยิงคอยแบบ คอย snap อะ น้องๆเข้าใจไหม ว่าต้องแบบ คอยยิง cover ให้เพื่อนอะไรประมาณนั้น เราถามว่ามันยิงแล้วมันเจ็บนะ ดูดิดูดิน้องๆน้องๆดูดิ น้องๆดาวน้องๆดาว เดี๋ยวชุบก่อนเดี๋ยวชุบก่อนน้องๆดาวจังหวะนี้ ต้อง ชิงเข้าวงก่อนจังหวะนี้ ต้องชิงเข้าวงก่อน อ้าวน้องน้องแตกน้องน้องน้องแตกหนึ่ง น้องแตกหนึ่งจังหวะนี้เอาไง นี่ยิงปืนเข้าไปอ้าวไม่ถึงครับจังหวะนี้ ยิงลมครับยิงลมคมเก็บครับ จังหวะนี้อ้าว น้องๆในแคนแตกอีกหนึ่ง ล้มไปอีกหนึ่ง แล้วผมไม่มีปืนชาร์จด้วยจังหวะนี้เอาเด็ก แต่ถามว่ามัน ปืนเนี้ยมันก็ดีอ่ะคือมันยิงต้องยิงคอยแบบยิง snap อ่ะอะไรประมาณนี้ คือน้องๆเข้าใจความหมายไหม นี่ยิงลมไหมเป็นไงยิงลมคมกริบครับจังหวะนี้ อ้าวน้องๆล้มอีกหนึ่ง น้องๆล้มอีกหนึ่งเหลือผมคนเดียวแล้วครับเดอะแบกครับจังหวะนี้ มาดูกันว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ มาดูกันครับมาดูกัน มาดูกันมาดูกันน้องๆ โหกระทะครับสติกระทะน้องๆสติกระทะโอ้โห มันเจ็บนะมันเจ็บมันงงมันงงเฮ้ยมันเจ็บโอ้โหกายวอ กายวอน้อง เจ็บนะเจ็บนะดอกละ24น้องน้องคิดสภาพไปดิเอาดิเอาดิเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ โอ้โหผมตายอ่ะน้องๆ